ใครตามหา MG6 1.8 X Turbo Sunroof ปี 2017 สวยๆ หล่อๆ โดนใจครับ คันนี้ราคา 219,000 บาท ได้สีดำราคาถูกที่สุดในตลาด สภาพรถศูนย์แน่นอนครับคันนี้ วิ่งมา 130,000 กว่ากิโลครับ ใครสนใจใครมองหาต้องรีบเลย รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ จากศูนย์ MG โดยตรงนะครับเพื่อนๆจอดอยู่เลียบทางด่วนรามอินทราใครชอบรถรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่าสมรรถนะเนี่ยไม่ต้องบอกล้นมากนะครับผม เพราะเป็นรถราคาหลักล้านเพื่อนๆ วันนี้เหลือ 219,000 บาทไม่บวกแวต ราคานี้บัตรประชาชนใบเดียวจัดไฟแนนซ์ก็สามารถมาคุยเรื่องของเครดิตได้ ซื้อสดก็ถูกจัดไฟแนนซ์ก็เบาๆครับ ใครสนใจรีบเลยนะ อย่ารอช้าอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ไหนก็สามารถออกได้ครับ กรณีจัดไฟแนนซ์นะครับ ผมแนะนำจองมา 3,000 ครับ จัดผ่านลุยต่อ รับรถกลับบ้าน จัดไม่ผ่านคืนเงินให้เต็มจำนวนครับ ส่วนซื้อสดไม่ต้องจองก็ได้ครับ มาเอาเลยครับ มาวันพรุ่งนี้ก็ได้ หรือวันไหนๆที่คุณพร้อมให้รีบถือเงินมาบัตรประชาชนใบเดียว รับคันนี้ขับหล่อๆกลับบ้านครับ 0885845375 0885845375 อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ